นี่นะครับที่ที่เรากำลังจะไปกันครับ Thousand Steps ต้องเดินขึ้น โหมึงดู บ้านนี้เข้ามาปิกนิกกันจริงจังมากฮะ
แน่นอน
มีเตาบาร์บีคิว ไปกันครับ
ไปเลยครับ
อ่ะ เป๋ามา ผมก็มา ผจญภัยที่แรกอะเริ่มหอบแล้ว
นี่เหรอวะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวก็รู้
ตอนนี้เราอยู่ที่
Thousand Step นะครับ
Thousand Steps Mount Dandenong ไม่ใช่สิ เรียกว่า Dandenong Range National Park คือตั้งข้อสังเกตว่า ชื่อภูเขาชื่ออะไรเงี้ย มันจะเป็นชื่อท้องถิ่นอ่ะ มันไม่ค่อยใช่เป็นชื่อฝรั่ง
ใช่แล้ว
ชื่อท้องถิ่นของชาว Aborigine นี่คือป่าในออสเตรเลียนะครับ เป็นป่าเลเวลแบบเบาๆ ขำๆอ่ะ อารมณ์ประมาณเราแบบเดินเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ต้นไม้ใหญ่ใช้ได้เลย trekking ในป่านะครับ เริ่มเหนื่อยแล้วเอาจริง
หยุดได้นะครับ
เดินไปพูดไป เดินไปพูดไปนี่ลำบากนะ ขอเดินแบบไม่พูดก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
แต่เราจะไม่ยอมหยุด โอเค ลุย ภูกระดึงชันกว่านี้นะครับทุกคน เรายังผ่านมาแล้ว อันนี้มันเราต้องผ่านไปได้ ตอนนั้นภูกระดึงเราอายุเท่าไหร่นะ 20
พี่ไก่ทำอะไรครับ
ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ร้อนครับ ถอดเสื้อกันหนาวเรียบร้อยฮะ
หลังจากที่เดินมาประมาณ
จริ
200 เมตรนะฮะ
งๆ ตอนนี้อุณหภูมิมันก็ประมาณ 10 องศาปลายๆอ่ะ ไม่ได้ร้อนอ่ะ แต่พอเดินขึ้นภูเขานี่แบบ เหงื่อแตกพลั่ก
เข้าปะ
ลงเถอะ เดี๋ยวขอพักใหม่ ไม่ลงว่ะ
เชียว
เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ที่ที่เรากำลังจะไปกันครับ Thousand Steps ต้องเดินขึ้นไปทางนี้ครับ เราเริ่มเดินกันแล้วครับผม
หน้ายังยิ้มแย้มอยู่นะครับ
ตะกี้นั่งพักมาไง คนเดินตามมันพรวนเลย ทำไมเราเป็นคนนำนะเนี่ย เราช้านะ
นำทัวร์ถือธงไหมครับ
นี่ไงถือธงอยู่ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเหนื่อยครับ <laughs> ต้องมาหยุดพักที่ จุดหยุดพัก เป็นที่ยืนธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่มีเก้าอี้นั่งด้วย นี่เรายืนครับ เพื่อนนัดของผมฟิตมากฮะ เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้อ้วกจะแตกแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง เพื่อนนัดอะฟิตกว่าผมนะฮะ
ทำไมคนอื่นเขาเดินกันแบบไม่พักเลยครับ
คนอื่นเขาเดินเดินกันเชียว
No, you keep going.
แล้ว
Is a story.
คนอื่นเขาเดินกันชิ วๆฮะ
Yeah, something like that, I guess.
ส่วนเรานี่ เหนื่อยกันไปตามสภาพ นี่คือทางที่เราเดินขึ้นมาครับ เหมือนยุคไดโนเสาร์เลยนะ ไอ้ต้นเขาเรียกเฟิร์นเหรอ
อ่
ต้นพวกเนี้ย
มันเรียกอะไรวะ
อะไรสักอย่างเหมือนต้นไม้แบบยุคโบราณแล้วแบบ มีไดโนเสาร์แบบยืนกินยอดไม้อยู่อะไรเงี้ย
อะไร
ถึงจุดสิ้นสุดการเดินเขาแล้วครับทุกคน
ครับ
ที่นัดเราบอกชิวๆใช่ป่ะ
สบายมากครับ
แต่ผมนี่แทบตายฮะ ผมบอกเลย นี่บรรยากาศครับ อันนี้มันเป็นแบบ ลานปูนอะ อยู่ข้างบนภูเขาเป็นสิ้นสุดแบบ trekking เดินป่าอะไรอย่างนี้ โอ้ พี่เสื้อชมพูเขาแรงเหลือ วิดพื้นต่ออะ
I think she's trying to think like, do y'all have food?
เราจะลงกันแล้ว
อ่า
หายเหนื่อย ลงยัง ไป นี่เรามาทางเดินที่ชื่อ Lyre Bird Track นะครับ Lyre Bird คล้ายๆนกยูงฮะ เราจะเดินเจอนกยูงหรือไม่ โปรดติดตาม
คือเหมือนว่ามันต้องแก้อะไรสักอย่างเว้ย มันก็นั่งแก้ของถึงเที่ยงคืนแล้วมันก็เช็ค code in ไปเลยเว้ย
อ่าฮะ เขามาเดินป่าแก้กุ้ม
เออ แต่นั้นมันในอดีตนะครับตอนนี้ชีวิตมีความสุขดี
<laughs> ดีแล้วฮะ
เออ
อะไรที่ไม่ดีก็ move on มันไป
ครับ
เราก็ให้ต้นไม้ใบหญ้า เยียวยาชีวิตกันไป
อย่าให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งแบบ back step on the back foot all the time อะไรเงี้ย
โอเค
เอออย่าให้แบบตัวเองอยู่ในฝ่ายตั้งรับตลอดอะไรเงี้ยมันจะไม่ดี
เข้าใจ
เออ Other shop called Tom Yum Noodle
คิวร้านดูดีที่สาขาเกลนเวเวอรี่ครับ
but this one
ยาวอีกแล้ว อดกินอีกแล้ว ดูครับทุกคนที่ได้เข้าไปกินนะ ดีใจมากครับ ต้องมีโต๊ะเสริมข้างหน้าร้านแล้วครับ ดูดีที่เมลเบิร์น ครับ ตอนนี้ผมกำลัง เข้าไปแวะเยี่ยมชมห้องสมุดประชาชนครับ ในเมืองเมลเบิร์นครับ นี้เรามาอยู่ในเขต มารุนดานะครับ มันเป็น ที่เรียกว่ามารุนดา City Council ครับ ตอนนี้ก็เป็นห้องสมุดประชาชนครับ หน้าตาสวยงามอย่างนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูครับ อันนี้คือห้องสมุดประชาชน ในเมืองเมลเบิร์นครับ อยู่ชานเมืองครับ ย่าน Ringwood ที่ทางดูดีจริงๆครับ ในห้องสมุดประชาชนครับ มี ห้องประชุมฟรีด้วยครับ ให้คนมาเช่าห้องประชุมได้ฟรีนะครับ มุมโน้นก็มีพวกนักเรียนนะฮะ มาอ่านหนังสือกันครับ เป็นสวัสดิการของรัฐที่ ส่งเสริมการศึกษาได้ดีมากๆครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้างอีสต์แลนด์ ย่าน Ringwood วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ของออสเตรเลียนะฮะ ประมาณกลางๆเดือนมีนา
วันแรงงานนะครับ
เป็นวันแรงงานครับ สิ่งที่ผมพบ culture shock ก็คือว่า ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะฮะ แล้วก็ร้านทุกร้านในห้างปิดหมดแล้วนะครับ นี่วนให้ดู ทุกร้านปิดเรียบร้อยฮะ5 โมงเย็น เคยเจอไหมอะร้านในห้างปิด5 โมงเย็นตอนวันหยุดอะ <chuckles> ก็ใน วัฒนธรรมตะวันตกเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละผมว่าทุกประเทศแหละ
จริงเหรอคิดว่าในนอร์เวย์ก็เป็นเหรอ
ก็เดาๆว่าต่างประเทศก็น่าจะเป็นกันหมดนะ คือวันที่เป็นวันหยุด โดยเฉพาะวันหยุดแบบ นักขัตฤกษ์อะไรเงี้ย เขาก็จะหยุดกันจริงจังอ่ะ
ครับ
ก็ เป็นเรื่อง แปลกๆสำหรับคนไทยที่มาเล่าให้ฟัง นะครับ
ครับ
นี่ดูร้านปิดหมดเลยอ่ะ เอาผ้าคลุมหมดแล้วอ่ะ นี่เพิ่ง5 โมงเย็น ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า
ดีครับ
ครับ